สวัสดีครับผมอยู่กับ Chinod Bie อีกแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าที่เราอยู่ป่าคืนที่สองนะครับผมเมื่อคืนเราก็ไปดัก ปลา ดักเหยื่อเยอะมาก แล้วเช้านี้เราก็จะไปดูกันว่าเราได้ปลาอะไรบ้างเราได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเพราะว่าเมื่อคืนอ่ะโอ้โหแบบลงไปนี่แบบลึกมากแล้วทรหดมาก แบบ ทุลักทุเลสุดๆไม่รู้ว่าแบบเจ้าถิ่นของเราได้พาเราไปหาปลานี่ไปดักเหยื่อนี่แบบใช่หรือเปล่าแต่ว่าน้ำก็เชี่ยวแรงแต่ว่าเช้านี้ก็น้ำเริ่มเริ่มลดอ่ะ ลดไปเยอะมากนะ เดี๋ยวเราจะไปดูเหยื่อกันนะเออเราจะไปดูกับดักของเราที่เราโยนไว้หรือว่าดักปลาไว้นะครับว่า ได้ปลาหรือเปล่า ได้ปลาสะแงะไหม หรือว่าได้ปลาอะไรบ้างไปดูกันลุย
ไม่ไม่จะตกเลยอะฮะ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ห้าสิบห้าสิบแล้วเราการหาปลา
ดูเส้นทางแบบ ลำบากมาก เดี๋ยวเรามารอลุ้น เหยื่อตัวนี้กันนะครับ นะ รอแบบเดี๋ยว
ลุ้น เฮ้ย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  ลุ้นลุ้น เฮ้ย เฮ้ย มีแค่สองอย่างติดกับไม่ติด โอ้ <laughs> แปดแล้วครับ
ดูเส้นทาง ลำบากมาก อ่ะ เว้ย ฮึบ เลยสิครับลุยลุย โอ้ ตรงนี้ได้อยู่สามแต้มนะครับผม ลุย แต่ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับเนี่ย ได้ครับผมได้อยู่ครับได้แบบไซส์สวยสองนิ้วครับผม ก็วันนี้ก็ดูเหยื่อหลายอันแล้วไม่ค่อยติดนะครับผมแต่ว่าเรามีดาบไว้ที่ข้างล่างอีกเยอะเลยนะครับผมตอนนี้ก็ รอลุ้นนะครับผมโอ้แบบบรรยากาศมันสวยมากธรรมชาติสุดๆโอ้โหแบบแต่ว่าถ้าเป็นแบบตะข่ายแบบนี้ได้เยอะอยู่นะครับตะข่ายที่เพื่อนผมทำนะครับ ได้เยอะมากนะ โอเค แล้วก็ข้างหลังผมนี่ก็คือน้ำตกเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าน้ำตกที่ไม่มีชื่อนะครับนี่ที่มันไหลลงไป มันใหญ่มากเลยนะทุกคนมันใหญ่แบบใหญ่อยู่ แต่ว่านั่นแหละมาเรามาหาปลากันก่อน <laughs> เราไปเที่ยวน้ำตกมาเยอะละ เดี๋ยวลุยกันตะไคร่นี้ได้ปลาน่าจะเกือบโลนะครับผม โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อ ดูเส้นทางดูเส้นทาง <laughs> ทรหดทรหดมาก
มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหมดแล้ว แต่หาปลาได้
บรรยากาศบรรยากาศ
มันจะได้นะ
ฮะ
มันจะได้นะแต่ว่าใช่หรือเปล่าไม่รู้
น้ำน้ำ
เห็นแล้วเสี่ยงเลยอย่าโดดลงไป
เส้นทาง ที่เราไปหาปลากัน นี่มันหน้าผาชัดเลยนะเนี่ยโอ้ เฮ้ย อ่า อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นที่หาปลาของ ชาวบ้านนะครับผมดู มีหลังคากระต๊อบ ไปไงวะ นี่น้ำตก
เฮ้ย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  ลุ้นลุ้น เออ พลาดไปอีกแล้ว โอ้ โดนอยู่โดนอยู่
ไปตัวอยู่นะ
หลายตัว อันนี้ในสร้างสแงนี่โดนเยอะกว่าเลยจะยาวอยู่นะ เออ โอ้ใสสวยใสสวย เรียบร้อย อ๋อไซส์สวยนะครับ อืม ได้ครับได้ครับโอ้ไซส์สวยไซส์สวย โอ้โห อืม ได้เยอะอยู่นะครับ
สวย
ไซส์สวย อ๋อ โอ้อันนี้โดนไปเกือบสิบตัวเลยนะเนี่ย เออ โอ้
ดีเลย
ไซส์สวยสามนิ้วครับ
ใช่ พวกเรา
อืม
ไป
ลุยกันต่อ เส้นทางการหาปลาของเรา ทรหดทรหดมาก เดี๋ยวจะเจอสถานีต่อไปสถานีวัดเสียวนะครับ ต้องข้ามไม้ไผ่กันจิ้วริ้วเนี่ยครับ โอ้โห เส้นทาง เสียว หวาดเสียวมาก <laughs> อย่าหาทำนะครับ เนี่ย ต่อ ทรหดทรหด เฮ้ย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  ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้ แป้เลยแล้วครับ <laughs>
อ่า
โอเคนะครับผมเพื่อนผมว่าให้มาดูเส้นนี้นะครับผมว่ามีปลาไหมโดนปลาหรือเปล่าเห็นกระตุกครับผมเลยครั้งแรกที่ผมจะมาดึงอันนี้ออกนะครับผมไปกัน ดูวิวน้ำตกสวยมาก โอ้มันใหญ่โดนไหมเนี่ย
โดน รุด เดี๋ยว
โอ้ยโดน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 
โอ้
โอ้โห โอ้โหใหญ่กว่าแขนผมเลยนะเนี่ยโอ้โห ยอดยอดดู มันนี่ละ โอ้
ใหญ่มากใหญ่มาก
โหดู อะไรมันเยอะนะครับทุกคน
มือนี่ห้ามคอย เออถือว่าเอาไว้
โอเคครับผมโอเคครับวันภารกิจของเราสำเร็จใหญ่มากดู ดู
จริง
เออ โอเคนะครับผม แค่นี้แหละ
ดูสิ เนี่ยได้ปลาเยอะมากเลย โอ้โหแบบ ดู โอ้ หลายตะข่ายแล้วนะ โอ้นี่ใสสวยเลยใสสามนิ้ว สามนิ้วหรือเปล่าวะประมาณสามนิ้วสองนิ้ว โอ้เยอะมากเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะต้องมาคัด ปลาออก ดู ปลาเยอะอยู่
我那个别了，
โอ้
你把这这些这别老的。
โอ้นี่คือปลาบริสุทธิ์ในแม่น้ำนะผม ไม่มีการเพาะเลี้ยงสารเคมีอะไรสักอย่างนะไม่มีการให้ปุ๋ย
他是为了家里的。
โอ้ปลาเยอะมากเลย อ่า ประมาณนี้ โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็ผมก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมตามล่าปลาสะแงะแล้วก็ได้ด้วยนะครับผมโอ้โหช็อตเด็ดหลังน้ำตกเลยนะครับผมใหญ่มาก เท่าแขนผมเลยโอ้น่าจะใหญ่น่าจะสองกิโลกว่านะครับผมโอเคนะครับผมใครที่ชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวแล้วก็ แบบนี้แหละเที่ยวแล้วก็หาปลากับเพื่อนบ่อยๆนะครับบาย